แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะคะที่ออกมาจากข่าวคราวของไม้ภานุพงษ์จาดนอกเราก็ตามกันแบบเป็นรายวันเลยเมื่อช่วงวันที่ 25 ที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของภานุพงษ์จาดนอก ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะคะภานุพงศ์ก็มีอายุครบเป็นจเพศเลยค่ะ 25 ปี ปรากฏล่าสุดเนี่ยมีข่าวกันออกมาแล้วค่ะว่าทางตัวภานุพงศ์นั้นได้มีการโพสต์นะคะ Facebook ค่ะก็เป็นข้อความเนี่ยนะคะที่ระบุว่าเป็นข้อความจากไม้ภานุพงษ์จาดนอกถึงบรรดาแฟนคลับนะคะแล้วก็บรรดา ผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยนะคะโดยทางไม้ภานุพงษ์จาดนอกเขาแจ้งอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมบอกว่าสวัสดีครับทุกคนหลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ศาลอาญาเนี่ยมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวไม้เพนกวินพี่อานนท์พี่ไผ่แซมทะลุฟ้าทะลุแก๊สแล้วก็ผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายชีวิตที่กระจัดกระจายแยกกันอยู่แต่ละแดนในเรือนจำทุกคนยังเป็นพลังให้กันและกันแล้วก็มีกำลังกายที่แข็งแรงด้วยมีกำลังใจที่เข้มแข็งแม้ว่ายังมีโควิดอยู่ก็ตามขอให้ทุกคนข้างนอกไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราสบายดีขอบคุณกับคำอวยพรวันเกิดในวาระครบรอบ 25 ปีบริบูรณ์ของไม้ก็ขอให้ทุกคำอวยพรทั้งหมดนั้นจงกลับไปตอบแทนแด่ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านขอบคุณที่โอนค่าใช้จ่ายเข้ามายังกองทุนอานนท์นำพาเอาไว้ในการจัดซื้อข้าวปลาอาหารของใช้ที่จำเป็นต่างๆให้กับพวกเราขอบคุณจดหมายจากทุกคนที่คอยเติมเต็มกำลังใจให้กับไม้มีชีวิตชีวาอ่านแล้วได้ยิ้มแย้มแจ่มใสขอบคุณหนังสือที่เป็นเพื่อนเวลาเหงา ขอบคุณลูกค้าทุเรียนทอดและทุกคนที่คอย support เรื่องค่าใช้จ่ายการอยู่การกินของแม่พี่สาวแล้วก็น้องยี่หวาขอบคุณพี่ๆทนายทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยในการทำคดีให้กับจำเลยคดีทางด้านการเมืองสำคัญที่สุดต้องขอบคุณลุงลุงป้าป้าคนรุ่นใหม่และทุกๆแนวร่วมที่ร่วมต่อสู้และยืนหยัดเคียงข้างกันเสมอมาสุดท้ายนี้ขอให้ผู้รักประชาธิปไตยทุกคนมวลชนทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ความหวังที่พวกเราใฝ่ฝันสำเร็จเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพวกเราทุกคนในปี 2565 ขอมอบกำลังใจและพลังบวกให้กับทุกคนเพื่อเตรียมก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงสวัสดีปีใหม่ 2565 ค่ะ นี่แหละเป็นจดหมายนะคะที่ไม้ภานุพงศ์จากนอกนั้นมีออกมาในขณะเดียวกันท่านผู้ชมคะปรากฏว่ามีข่าวกันออกมาว่านับแต่นี้ต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ภานุพงศ์จาดนอกเพนกวินอานนท์นำพาไผ่ดาวดินออกมายืนยันว่าจะไม่มีการขอประกันตัวอีกแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางศาลได้ออกมาระบุว่า จะไม่ให้ประกันตัวเพราะเกรงว่าจะเกิดพฤติกรรมซ้ำรอยกันขึ้นมาอีกถ้าว่าปล่อยตัวกันไปแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมีข่าวออกมาล่าสุดค่ะจากทางด้านของคุณกฤษดางนุจรัตน์ทนายความนะคะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนมีการโพสต์ข้อความค่ะท่านผู้ชมคะเป็นการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเป็นถ้อยคำแถลงในกรณีการคุมขังผู้ต้องขังทางการเมืองนะคะอย่างที่บอกกันไปไม้ภานุพงศ์อานนท์นำพา เพนกวินพริชชิวรักษ์แล้วก็ไผ่ดาวดินเนี่ยแหละ หลังจากที่ได้เข้าเยี่ยมทั้ง4คนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ทางตัวของนายกฤษดางนะคะทนายความเนี่ยก็บอกว่า ทั้งหมดเนี่ยได้ฝากข้อความออกมาให้กับบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องและบรรดามิตรสหายเพื่อนฝูงรวมไปถึงสื่อมวลชนให้ได้ทราบว่า หลังจากที่ผู้บริหารของศาลอาญาได้มีมติไม่อนุญาตให้ทำการปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าประกันตัวพวกเขาเนี่ยในระหว่างการพิจารณาคดีตามคำร้องขอของทนายความเมื่อช่วงวันที่ 24 ธันวาคมพวกเขาก็เห็นว่าเหตุผลของศาลอาญาเนี่ยไม่ชอบด้วยหลักกฎหมายหลักยุติธรรมและไม่เป็นไปตามกติการะหว่างประเทศที่ไทยได้ให้สัตยาบันรับรองเอาไว้เพราะฉะนั้นพวกเขาทั้ง4คนค่ะก็เชื่อว่าการอนุญาตให้เขาเนี่ยได้รับการประกันตัวไปสู้คดีอย่างเต็มที่เนี่ยเป็นการปิดโอกาสที่เขาจะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาและเป็นการพิพากษาล่วงหน้าว่าพวกเขาเป็นผู้กระทำความผิดด้วยเหตุผลข้างต้นเพราะฉะนั้นพวกเขาทั้ง4คนนะคะนายกฤษดางนุจจรัตน์บอกว่าพวกเขาทั้ง4คนเนี่ยขอประกาศว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยพวกเขาจะไม่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัวในระหว่างพิจารณาคดีต่อศาลอาญาอีกแล้วและไม่อนุญาตให้ทนายความและบุคคลใดไปดำเนินการดังกล่าวทั้งสิ้นค่ะ และ2นะคะการตัดสินใจของพวกเขาทั้ง4คนไม่ผูกพันบรรดาผู้ต้องขังและนักโทษการเมืองที่ยังถูกจับกุมคุมขังและไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวคนอื่นๆนะคะและนอกจากนั้นพวกเขาทั้ง4คนยังยืนยันอีกว่าจะต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงและยังคงยืนยันที่จะเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศตามแนวทางที่ได้ร่วมกันต่อสู้มาโดยตลอดโดยไม่หยุดนะคะไม่ว่าจะถูกคุมขังหรือไม่ก็ตามและพวกเขาทั้ง4คนยังออกมาเรียกร้องให้มวลหมู่มิตรสหายนะคะที่ได้ร่วมกันต่อสู้ด้วยกันตลอดมานั้นยืนหยัดในข้อเรียกร้องทั้ง3ประการค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวออกมาจาก4แกนนำนะคะกลุ่มม็อบ3นิ้วแล้วค่ะท่านผู้ชมคะก็ออกมายืนยันนะคะว่าจะไม่ประกันตัวอีกแล้วนะคะจะไม่ขอประกันตัวอีกแล้ว แต่ว่าไงก็ตามเนี่ยก็มี คนต่างๆเนี่ยก็ออกมาล้อบอกว่า คือทั้ง4คนไม่ประกันตัวแต่ว่าจะให้ทนายให้ญาติพี่น้องเนี่ยประกันตัวแทนหรือไม่นะคะก็เลยมีการตั้งคำถามตามมาเหมือนกันค่ะ